แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรราชแลนครูศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส วันนี้ก็จะเป็นการถอดบทเรียนร่วมกันระหว่างผู้เรียนกับคุณครูนะคะ เรื่องการปลูกข้าวนาปีว่าเราจะทำยังไง แล้วก็มีหลักการยังไงในการทำปลูกข้าวนาปีไว้สำหรับบริโภคตลอดปีค่ะ
ค่ะสำหรับการปลูกข้าวนาปีนะคะ อันดับแรกค่ะเราต้องมีพันธุ์ข้าวที่ดีค่ะ แล้วก็เราต้องรู้จักพันธุ์ข้าวที่ดี รู้จักดินที่เราจะทำการเพาะปลูก ว่าเราจะหาพันธุ์ข้าวชนิดไหนที่เหมาะสมกับดินที่เราจะทำการเพาะปลูกค่ะ
ค่ะสำหรับการปลูกข้าวนาปีนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเราต้องมีคุณธรรม มีความขยันความอดทน ความมีวินัย นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องหมั่นดูแลในพื้นที่ท้องไร่ท้องนาของเราว่ามีน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า มีน้ำน้อยเกินไปหรือเปล่านะคะ ถ้าน้ำเยอะเราก็ปล่อยออก ถ้าน้ำน้อยเราก็ปิดน้ำไว้เพื่อรอน้ำฝน อ่าแล้วก็ไปเดินดูตามท้องไร่ท้องนาว่าเรามีมีหญ้าในนาข้าวหรือเปล่านะคะ ถ้ามีหญ้าเราก็ถอน เลือกที่จะถอนทิ้งนะคะ อ่าในเราจะมีวินัยในการอ่าถอนหญ้าเนี่ยเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมี เราใช้การถอนแทนนะคะ เราก็มีวินัยในการทำนาค่ะ
สำหรับการปลูกข้าวนะครับ เราต้องรู้จักการเตรียมต้นกล้านะครับ รู้จักพื้นที่ที่เราจะปลูกนะครับ ให้มีความพอดีพอประมาณกับต้นกล้าที่เรามีนะครับ แล้วก็รู้จักเตรียมแรงงานในครอบครัวของเรานะครับ ให้พอดีกับพื้นที่ที่เรามี สมมุติเรามีพื้นที่ สิบ ไร่ แต่ทรัพยากรแรงงานของเราในครอบครัวมีแค่ ห้า คน ถ้าเราทำนาทั้งหมด สิบ ไร่ทำแค่ ห้า คน มันจะเกินความสามารถของตัวเอง มันจะเกินแรงของตัวเองเกินไปครับ เกินแรงในครอบครัว เราต้องมีความพอประมาณ รู้จักพื้นที่ แล้วก็การใช้แรงงานในครอบครัวครับ
ครับ ทำไมเราถึงปลูกข้าวนะครับ การปลูกข้าวนะครับ คือเป็นอาหารของคนทั่วโลกอยู่แล้วครับ คือปลูกข้าวนะครับเป็นอาชีพหลักของคนอีสานอยู่แล้วครับ คือ คือที่สำคัญนะครับลดรายจ่ายได้ครับ คือเราปลูกเองทำเองครับ คือไม่ต้องไปซื้อเขากินครับ หรือที่ถ้าเรามีเยอะครับ เราก็สามารถขายเพิ่มรายได้ได้ครับ
ค่ะ ในการทำนาปีเราต้องมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า เผื่อฝนจะตกเยอะไปหรือฝนจะแล้งเกินไป เราก็สามารถนำทำวิธีแก้ไขไว้ล่วงหน้าได้ และการทำนาเราก็สามารถมีข้าวไว้กินในครอบครัวได้ค่ะ และเกิดภัยพิบัติอะไรเราอย่างน้อยเราก็ยังมีข้าวไว้กินค่ะ
ครับสำหรับการปลูกข้าวนะครับ เราก็จะต้องปลูกข้าวให้มีคุณภาพที่ดีนะครับ เพื่อไว้สำหรับบริโภคแล้วก็เพื่อไว้สำหรับจำหน่ายนะครับ และเป็นข้าวเป็นแหล่งรายได้หลักของเกษตรกรชาวไทยด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของสังคมนะครับ เราก็สามารถเอาข้าวที่เราปลูกมาได้นะครับ แบ่งปันผู้อื่นได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะไปช่วยเขาทำนาได้ในการอาจจะเป็นการดำนาหรือว่าถอนกล้าหรือว่าช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวอย่างนี้ครับ
ค่ะ การปลูกข้าวเราจะทำแบบเกษตรอินทรีย์ เราจะงดการเผาตอซังข้าวเพื่อสร้างมลพิษ เราจะทำแบบไถกลบค่ะ งดใช้สารเคมี จะทำให้สภาพอากาศสิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้นค่ะ
ค่ะ การปลูกข้าวก็เป็นวัฒนธรรมไทยของเราตั้งแต่ดั้งเดิมสมัยปู่ย่าตายายของเรานะคะ สืบทอดกันมาสู่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ การปลูกข้าวนาปีนะคะ เราจะน้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ดิฉันขอนำข้อ สิบแปด นะคะ การพึ่งพาตนเอง การพึ่งพาตนเองขึ้นพึ่งพายังไง คือเราไม่ต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดของเราไปเป็นลูกจ้างใคร เพราะเรามีพื้นฐานการเป็นชาวนาอยู่แล้ว เราจะปลูกข้าวทำทำนาข้าวให้มีพอบริโภคตลอดทั้งปี เราไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเราที่ไปซื้อข้าวจากภายนอกเข้ามาเลี้ยงครอบครัวของเราค่ะ แล้วเราก็จะสืบทอดวิธีการทำนาของชาวนาแบบเศรษฐกิจพอเพียง เราไม่ต้องไปฟุ้งเฟ้อร่ำรวยอย่างคนอื่นเขา เราอยู่ของเราแบบนี้ เราก็ปลูกฝังพื้นเพของเราแบบนี้ไว้ให้ลูกหลานเราแบบพอเพียงแบบยั่งยืนค่ะ
ค่ะในเรื่องของที่เราได้ถอดบทเรียนเกี่ยวกับการปลูกข้าวแล้วเนาะอ่าก็อยากทราบว่าการที่เราปลูกข้าวเนี่ยที่เรามีข้าวไว้กินตลอดอย่างเงี้ยเราเอาองค์ความรู้มาจากตรงไหนในเรื่องของการปลูกข้าวที่ที่ได้ข้าวมีคุณภาพแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของเราแบบนี้ค่ะเราได้ความรู้จากไหน
ค่ะ ในการปลูกข้าวนาปีเนี่ย ได้ความรู้ จากบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ตั้งแต่ดิฉันตัวเล็กๆจำความได้เลย เห็นบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ทำให้เราเกิดความซึมซับแบบโอ้นี่เป็นการทำนาเป็นการทำอะไรทำปลูกข้าวที่ทำให้เราอิ่มท้อง มันก็เลยแบบทำให้เรา รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่า เราเห็นตัวอย่างเห็นแบบอย่างการทำนาปลูกข้าวจาก ปู่ย่าตายายมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ การปลูกข้าวนะคะ ก็เป็นภูมิปัญญาของ อ่าชาวบ้านตั้งแต่ รุ่นคุณปู่คุณย่านะคะ สมัยคุณปู่คุณย่าเนี่ย อ่า ในการกำจัดศัตรูพืช เขาก็จะใช้พืชสมุนไพรต่างๆ มาผสมผสานกัน ในการกำจัดศัตรูพืชอย่างเช่น เพลี้ย เพลี้ยไฟ เพลี้ยกระโดดอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันมาใหม่ๆนะคะ ในการสื่อสาร เราก็จะศึกษาตาม เกษตรประจำตำบล เกษตรประจำอำเภอ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องพืช เราก็สามารถไปปรึกษากับท่านเกษตรประจำตำบลประจำอำเภอว่าเราจะ กำจัดศัตรูพืชเนี่ยเราต้องใช้ยังไง จะใช้สมุนไพรชนิดไหนมาผสมในการ ทำลายศัตรูพืชของเราในนาข้าว เพื่อจะได้ข้าวที่มี ประสิทธิภาพดี ปลอดภัยจากสารพิษจากสารเคมีเพื่อให้ลูกให้หลานเราได้บริโภคอย่างปลอดภัยค่ะ
ครับสำหรับ อ่าการเรียนรู้ในการ ทำนาข้าวนะครับอ่าบางพื้นที่นะครับก็จะมี อ่า วิทยากรจากศูนย์พัฒนาศึกษาภูพานออกไปให้คำแนะนำนะครับว่าเราจะ ปลูกข้าวยังไงพื้นที่แบบไหนนาแบบมีน้ำท่วมไหมหรือนาเป็นแบบนาดอนประมาณนี้นะครับนาดินแข็งหรือ เราจะทำยังไงไม่ให้ข้าวเราล้มตาย ก็จะมีวิทยากรไปให้คำแนะนำนะครับ จาก ศูนย์พัฒนาภูพานเราจะได้รับความรู้จากนี้ด้วยครับ
ครับส่วนการน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบด้านการศึกษานะครับ ก็คือด้านที่หนึ่งเนี่ยก็จะ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนะครับก็คือการที่เราจะต้องมีความคิดที่ดีต่อคนอื่นแล้วก็ความคิดที่ดีต่อชุมชนด้วยนะครับอย่างเช่นการที่เรามีข้าวแล้วเราไปขายข้าวอย่างเงี้ยเราก็จะไม่โกงผู้ซื้อด้วยครับแล้วก็ถ้าเรามีทัศนคติที่ดีแล้วเราก็จะมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงแล้วก็มีคุณธรรมนะครับก็คือการที่ เราเอ่อทำข้าวหรือว่าปลูกข้าวนะครับแล้วก็จะเป็นพื้นฐานชีวิตของเราในการมีรายได้แล้วก็มีงานทำมีอาชีพด้วยครับมันก็จะเป็นแหล่งรายได้ของเราส่วนเป็นพลเมืองที่ดีนะครับก็คือการที่เราเป็นอ่าชาวนานะครับเวลาเรา ทำนา คือชาวนานั้นเป็นกระดูกสันหลังของประเทศอยู่แล้วครับ การทำสิ่งนี้ก็คือเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศอยู่แล้วครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญ ท่านปาแสงมณีวรรณผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมสรุปการถอดบทเรียนการปลูกข้าวนาปีด้วยค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านคุณครูคณะคุณครูนะครับแล้วก็ ผู้เรียนนะครับสกรระดับอำเภอวานรนิวาสที่รักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมา นั่งฟังพวกเรานะครับในเรื่องของการถอดบทเรียน การทำนาปี ซึ่งเชื่อว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ คู่กับคนไทยมายาวนานในการทำนา แล้วพวกเราก็คุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่สิ่งนั้นก็คือเป็นเรื่องของของของ ของอาชีพของพวกเรา เป็นเรื่องที่เราปฏิบัติอยู่ในครอบครัว แต่ถ้าเราเอาเรื่องนี้ยกขึ้นมาในเรื่องของ งานวิชาการ ที่พวกเราเป็นผู้เรียน ที่พวกเราจะต้องได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาว่ามันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างไร ในวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณพวกเราทุกคนเห็นแล้วก็ ชื่นชมนะครับว่า สิ่งที่พวกเราได้ถอดบทเรียนวันนี้ เชื่อว่าพวกเราจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราจะนำไปขยายผล ต่อให้กับผู้เรียนท่านอื่นๆ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพวกเราในอนาคตต่อไป โดยยึดหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มาน้อมนำการดำเนินชีวิตประจำวันของพวกเรา ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง